สวัสดีครับ Nai phon ดูเลย วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ Nai phon ก็ มีเรื่อง ดีๆมาฝาก ทุกท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ท่านท่านใดทราบแล้วก็ ผ่านนะครับ เผื่อบางท่านยังไม่ทราบก็เอามาฝาก น้องๆพี่ๆเพิ่งทำช่องนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ การเพิ่มเพื่อน นะครับ เ, เพิ่มไปแล้วพี่ยูบอกว่าเพิ่มเกินแล้วเพิ่มไม่ได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ กระดิ่งเด้งครับ กระดิ่ง กระดิ่งไม่สั่น <laughs> หรือว่า ช่องเพื่อนที่อัพ โหลดคลิป แล้วไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่า ไม่มีตัวแดงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะนำสาระ มาฝากทุกท่านไม่เห็นหน้ากันเนาะเจอหน้ากัน มาเกือบจะปีแล้ว ก็ ฟังแต่เสียงแล้วกันนะครับก็นำมาฝากท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือว่าทราบแล้ว ก็ไปถ่ายทอดเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เ, เพื่อเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆเอามานำมาฝากนะครับ Nai phon ก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับ การทำช่อง YouTube ทุกท่านต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ ทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ก็จะนำมาฝากเอากรณีแรกก่อน กรณีที่ ท่านเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือการเข้าไปลบ ช่องที่ไม่หือไม่อือ ไม่อื้อไม่อ้านะ <laughs> ไม่มาหาไม่มาเยี่ยมไม่มาเยือนเลยเบื่อแล้วเซ็งแล้วไปลบออกครับ ลบแบบไหน Nai phon ไปดู ทำให้ดูหน่อยดินี่นะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube Studio นะครับเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับเอ้ยไม่ใช่เข้าไป YouTube นะครับเข้าไป YouTube นะครับขอโทษนะครับ แล้วก็ไปที่ช่องเรานะครับปึ้งนี่นะครับ ไปที่ช่องเรา แล้วก็เลื่อนหา ตั้งค่าครับผมนี่ครับตั้งค่านะครับมองเห็นนะครับ แต่ผมไม่ถนัดสอนในคอมพิวเตอร์เนาะ ก็สอนจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับโอ้กินน้ำอิ่มกินน้ำเยอะเกินนะครับ ก็ไปไปตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับ เอาเริ่มใหม่นะครับ สะอึกสะดุดเลยนะครับ ไปที่ YouTube นะครับผม เราไปที่ช่องเรานะครับนี่ครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆไปที่ตั้งค่าครับผมครับ เราก็ไปที่การแจ้งเตือนนะครับนี่ครับ เราก็เลือกนี่ครับการติดตามเลือกการตั้งค่าช่องนะครับ ตรงนี้ครับผม กดปึ้งเข้าไปเลยครับ กรณีแรกเนาะ กรณีที่ เราเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราไปกดติดตามเพื่อนมากเกินไปพี่ยูบอกว่าเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว คุณกดคนตามคุณกับ คุณไปตามเขาหรอกมันเกินกันนะครับมัน เราไปตามเขามากกว่านะครับ ต้องขอโทษนะครับที่เห็นรายชื่อ เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในช่องนะครับไม่ต้องบอกว่าใครนะครับ เห็นอยู่เยอะเลยนะครับ เพื่อนคนไหนไม่หือมือท่านก็ลองตรวจดูนะครับ ตรวจดูไปเรื่อยๆนะครับตรวจดูไปเรื่อยๆ ใครมั่งไม่หือไม่อือไม่มา เยี่ยมไม่มาเยือนเราเลยเงียบสนิทนะครับ ไปหาแล้วก็ไม่มานะครับ ก็ลองหาดูนะครับ หาดูไปเรื่อยๆ หาดูเรื่อยๆนะครับ คนไหนที่ไม่มาหาเรา ไม่มาเยี่ยมไม่มาเคยมาดูช่องเราเลยครับ ก็ผมเดี๋ยวผมหาก่อนเนาะ ไม่ต้องบอกว่าใครนะครับ ในช่องท่านน่าจะมีอยู่แล้วว่าใครไม่ค่อยไปหา ในพลไปหาบ้างหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ตรวจดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรวจดูไปเรื่อยๆใครไม่มาหาเราบ้าง สมมุติว่าคนนี้นะครับไม่มา เราก็จิ้มไปที่ชื่อนะครับแล้วก็ลากออกมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เรากดยกเลิกนะครับกดตรงนี้ครับ ยกเลิกการติดตามครับกดปึ้งเลยมันก็จะหายไปเลยนะครับ แต่ผมไม่กดนะ นะครับ ผมขี้เกียจไปตามเขาอีกนะครับ นะครับกดตรงนี้ครับผมยกเลิกครับ คนนั้นก็จะหายไปเลยนะครับ ตรวจดูไหมใคร ของผมก็มีนะ แต่ผมไม่รู้จะลบใคร นะครับตรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเจอสมมติว่าเจอ เอ่อเอาคนอื่นดีกว่านะครับหรือว่าเจอคนนี้นี่ลากออกมาครับจิ้มเข้าไปลาก กดไปที่ว่าเลิกติดตามนะครับ เลิกไปคนหนึ่งท่านก็จะเพิ่มได้คนหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปหาอีก อ่าไม่มาเหรอคนนี้เลื่อนเข้าไปนะครับเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ กดยกเลิกครับผมยกเลิกติดตามครับผม ครับมันคนนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ เราก็จะเพิ่มเพื่อนได้อีกหนึ่งคนคนนี้เหรอ อันนี้เป็นเพื่อนผมนะ นะครับดึงออกมาครับยกเลิกติดตามครับกดเลยครับแต่ผมไม่กดนะครับ ครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆหน่อยว่าจะทำเป็นเนาะ ทำเป็นเนาะคนนี้เหรอ ไม่มาใช่ไหม ยกเลิกเลยครับกดตรงนี้ครับ ยกเลิกติดตามนะครับ คนนี้ก็จะหายไปเลยนะครับเราก็จะเพิ่มเพื่อนอีกคนนึง เนี่ยคนนี้เหรอไม่มาเหรอกดอีกนะครับ นะครับ หลายๆคนที่เราไม่หือไม่อือนะครับ เอ่อ ก็มีเหมือนกันนะแต่ผม หลังๆนี่ก็กลับมาเป็นเพื่อนผมเยอะนะครับผมไม่กดออกนะครับ นี่คือกรณีแรกคือเพิ่มเพื่อนไม่ได้ เนี่ยเพิ่มไม่ได้ปุ๊บเราก็ ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ กดไปแล้วก็เลื่อนออกมาอย่างนี้เรากดยกเลิกติดตามครับ คนนี้ก็จะหายไปเลยนะครับแต่ผมได้ยกเลิกนะ เอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความมั่นใจเนาะ <coughs> เราติดตามเพื่อนไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับ พี่ยูบอกว่าเราไปติดตามเพื่อนมากเกินไป มากกว่าเพื่อนที่มาติดตามเราอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็เข้าไปวิธีก็คือไปลบเพื่อน อที่ไม่มีนิติสัมพันธ์กับเรานะครับ ลบออกเราก็จะเพิ่มลบหนึ่งคนก็เพิ่มได้หนึ่งคนนะครับ เข้าไปวิธีก็คือเข้าไปที่ Google ไม่ใช่เข้าไปที่ YouTube นะครับ ไปที่ช่องเรานะครับ ไปที่ การตั้งค่าใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็เลือกที่การแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อนี่ครับการตั้งค่าช่องกดเข้าไปเลยครับ ครับ เราสักพักนะครับ ขึ้นอยู่เน็ตเราสมมุติว่า คนนี้นะครับไม่เป็นไม่มา มีนิติสัมพันธ์ไม่มาดูช่องไม่มาหือมาอือกับเรา เลยนะครับแล้วก็ จิ้มเข้าไปที่ชื่อครับแล้วก็ลากออกมาครับผม จิ้มแช่ไว้นะครับลากมาอย่างเงี้ย อ้าว ครับ ก็กดยกเลิกตรงนี้ครับผม กดไปแล้วก็ชื่อนายนี้คนนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ ก็เพิ่มในหนึ่งคนทำไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยท่านไหนที่ ที่ท่านคิดว่า เขาไม่ติดตามเราแล้วหรือไม่ก็ ช่องใหญ่ๆช่องข่าว ช่องหนังที่เราติดตามเขาอยู่นะครับ เเราไม่จำเป็นต้องไปติดตามก็ได้นะครับ ช่องข่าวช่องหนังช่องซีรีส์อะไรต่างๆนะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนออกมาอย่างนี้ครับเรากดยกเลิกนะครับผม นะครับ ก็จะเพิ่มได้หนึ่งคนลบหนึ่งคนก็เพิ่มได้หนึ่งคนนะครับ ผมคิดว่าหลายท่านคงจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็มีเพื่อน ที่ไม่มา ดูดำดูแดง ดูดี กับเราเลยนะครับ เราก็ เข้าไปลบนะครับ นี่เราก็อย่างนี้ครับลากออกมาครับจิ้มแล้วแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมาครับแล้วก็วางนะครับ แล้วก็กดยกเลิก ยกเลิกหนึ่งคนก็เท่ากับเพิ่มเพื่อนได้หนึ่งคนนะครับ ครับทำไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ก็นำมาฝาก ความรู้ เล็กๆน้อยๆอันแรกนะครับ ก็ ฝากกับ น้องๆพี่ๆที่ไม่รู้ นะครับไม่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือมีปัญหานึกไม่ออกว่าไม่รู้จะไปทำอย่างไรถึงจะเพิ่มเพื่อนได้นะครับ นะครับ ก็คือไปลบเพื่อนที่ ไม่มีนิติสัมพันธ์นะครับ ออกไปซะลบอย่างนี้ครับ ลบหนึ่งคนก็เท่ากับเราเพิ่มได้หนึ่งคนนะครับผม เพิ่มเพื่อนได้หนึ่งคนนะครับไปหาเพื่อนที่ไม่มีนิติสัมพันธ์ ไม่มาเยี่ยมมาเยือนไม่มาหา ไม่มาดูเราเลย นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ท่านใด ที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ